เดี๋ยววันนี้พามาดูนะคะ อันนี้คือปั้มน้ำหนึ่งแรงนะคะของ Handuro เนาะใช้แผงสามแผงค่ะ แล้วก็น้ำออก หนึ่งจุดห้า นิ้วแบบนี้เลย
น้ำออกท่อจุกๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ วันนี้จะมีการแก้ไข P เท่ากับศูนย์เครื่องไม่ทำงานด้วยนะ ใครที่อยากจะติดตั้งเองอย่าพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดเลยค่ะ เพราะมีเคล็ดลับจะมาบอกนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสเปคของ submerse ที่เราใช้ค่ะ หนึ่งแรงเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ก็จะมีการต่อนะคะ วันนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยค่ะพี่ๆ เนื่องด้วยเราเอ่อต่อสายเนาะ แล้วก็มีจุดต่อเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทำให้เครื่อง alarm P เท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อกี้จะเป็น voltage นะคะ ที่เราวัดจากแผงค่ะ ก็ต่อสายไฟเข้าเบรกเกอร์นะคะ P เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือเอ่อน่าจะเป็นการต่อสายไฟที่ผิดพลาดหรือสายไฟไม่แน่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่อง alarm แบบนี้ เราสามารถที่จะไปเช็คนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นจุดต่อด้วยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไดอะแกรมนะคะ ที่จะบ่งบอกว่าแผงอยู่ตรงไหน ปั๊มอยู่ตรงไหนตามนี้เลยค่ะพี่ๆ ง่ายมากๆนะคะ มีแค่ ห้า จุดเท่านั้น หลังจากที่เราใส่แล้วนะคะ
เอง
ก็จะต้องเจาะรูด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้ Bosch นะคะ รุ่น จี เอส บี สิบแปด โวลต์นะ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าตรงนี้จำไม่ผิดนะคะ สามารถเจาะได้หมดเลย อันนี้น้องนิดกำลังเจาะตู้สวิตช์บอร์ดเหล็กอยู่นะคะ ใช้ได้ค่ะ
แบบนี้นะ
ก็เป็นรูสวยงามค่ะ โดยใช้ Bosch ตัวนี้นะคะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลย หน้างานของนี้วันนี้นะคะ อยู่ข้างแม่น้ำลำธารเลยนะพี่นะ ว้าวมากๆค่ะจากหลังจากที่เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำสายไฟมาร้อยนะ ด้านหลังก็จะเป็นสภาพหน้างานนะคะ จะเป็นลำน้ำแบบกว้างๆเลยนะ แล้วก็ถูกจัดสถานที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ลองแล้วนะคะ น้ำก็ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ๆที่เป็นเจ้าของนะคะ เขาก็มาต่อน้ำค่ะ ได้ ยี่สิบ ท่อนแล้วค่ะ เราก็จะต่อไปเรื่อยๆจนถึงศาลาพักน้ำตรงนู้นเลยนะ น้ำออกจุกๆแบบนี้ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นท่อเนาะเป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ ต่อมาประมาณ ยี่สิบ ท่อแล้วเนาะเดี๋ยวจะต่อไปอีกตรงนู้นเลย ไปต่อ
เกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ต้องหาเครื่องทุ่นแรงไว้ให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำงานได้น้อยลงและก็มีเวลามากขึ้นนะคะ ขอบคุณพี่ๆมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ใครชอบก็อยากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ไม่ใช่ <laughs> โอเค บ๊ายบาย